สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อโปรเจกต์นะครับ คลิปวิดีโอตัวนี้ผมจะมาทำ challenge นะครับ Tracking ตามล่า Rare Quarry 100 ตัว สิ่งที่ทุกคนควรรู้ใน challenge นี้คือ 1. ผมตามล่ารอยเท้า Rare Quarry tier สูงๆเท่านั้นนะครับ นั่นคือ tier 7 และก็ tier 8 2. ผมจะไป tracking ในเฉพาะพื้นที่ Black Zone เท่านั้นนะครับ พื้นที่ Red Zone หรือใน Road of Avalonia เนี่ย ผมจะไม่ลงไป tracking ในพื้นที่เหล่านี้ 3. เหมือนเดิมครับ challenge นี้เป็น challenge ที่ผมทำเพียงแค่ตัวคนเดียวอีกแล้ว ตลอดทั้ง challenge นี้ผมจะตามล่ารอยเท้า Rare Quarry รูปแบบขนาดเล็กเท่านั้นนะครับ ซึ่งจากการคาดเดาของผมในตอนที่เริ่มคิดได้ว่าอยากจะทำ challenge นี้จริงๆกำไรหรือผลตอบแทนที่ผมได้รับใน challenge ครั้งนี้ มันต้องน่าสิ้นหวังแน่ๆครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะขอเพิ่ม profit จากการเปิดกล่องสมบัติต่างๆในทวีปเอาแลนด์ตลอดทั้ง challenge นี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า challenge เนี้ยตัวผมไม่ได้มีความคิดที่จะทำเลยนะครับ ไม่มีในสมองเลยว่าอยากจะทำ challenge ที่เกี่ยวตัวเลข 100 เพราะใน YouTube เนี่ย challenge อะไรพวกนี้มันก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วนั่นแหละครับ แต่มันมีเชื้อไฟ 3 อย่างนะที่ทำให้ผมอยากเริ่มต้นทำ challenge นี้ เชื้อไฟแรกครับคือผมได้กลับไปดูคลิป Gathering 100 พายของตัวเอง และสังเกตได้ว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยมันน่าเบื่อและก็เหงามากๆครับ เหมือนผมในตอนนี้เลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำคลิปที่เกี่ยวกับตัวเลข 100 อีกสักคลิปเพื่อแก้ตัว เชื้อไฟที่ 2 ครับ คือมันมีความท้าทายอยู่อันนึงในสมุด Journal หมวดหลัก PVE Activity หัวข้อย่อยการ Tracking ก็คือผู้เล่นเนี่ยต้องทำการจบการไล่ล่าเป้าหมายในการ Tracking ให้ครบ 80 ตัว หากทำสำเร็จเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลเป็น Green Navigator Coat นะครับ เป็นเสื้อคลุมสีเขียวของนักเดินทาง ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบสีเขียวมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แถมตัวละครหลักเซิร์ฟเอเชียตัวนี้ของผมเนี่ยก็แทบไม่มี skin ติดตัวเลย ผมก็เลยอยากได้มาในการครอบครอง ผมต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่าตัวผมเนี่ยได้จบการไล่ล่าในการ tracking ไปได้แล้วประมาณ 30 ตัว ฉะนั้นผมต้องทำอีก 50 ตัว ถึงจะครบ 80 ตัว ตามที่สมุด Journal เนี่ยมันได้เขียนท้าทายไว้ แต่ว่า 30 ตัวก่อนหน้านี้ ผมไม่ได้ถ่าย footage เก็บไว้เลยครับ และส่วนมากเนี่ยผมก็ tracking ไล่ล่าเป้าหมายผสมปนเปรวมมั่วไปหมด ทั้ง Panther Spirit Bear Runestone Golem Dawn Bird และก็ Rare Quarry ผมล่ารอยเท้าเนี่ยรวมมั่วไปหมดเลย ถ้าผมจะทำ challenge นี้จริงๆ ผมควรที่จะซื่อสัตย์กับคนดูนะครับ ถ่าย footage ใหม่ตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 100 เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น และผมก็ควรเลือกเป้าหมายประเภทเดียวให้ชัดเจนไปเลย เชื้อไฟที่3เนี่ยคือเรื่องของ Rare Quarry เรื่องนี้บางคนอาจรู้หรืออาจจะไม่รู้นะครับ ว่าตัวผมเนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการอธิบายระบบ Tracking เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2023 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีการเพิ่มเข้ามาของ Rare Quarry Rare Quarry เนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2024 ช่วงเวลาตลอดเดือนมกราคมเนี่ยผมไม่อยู่บ้านทั้งเดือนเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอัปเดตเรื่อง Rare Quarry ที่เพิ่มเข้ามาในระบบ Tracking ซึ่งผมเนี่ยก็จะมาอธิบายเรื่องของ Rare Quarry เนี่ยในคลิปนี้นั่นแหละครับ Rare Quarry เนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาในระบบ Tracking เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2024 นะครับ ใน patch Crystal Raider Update โดย Rare Quarry เนี่ยเป็นเป้าหมายใหม่ในการตามล่ารอยเท้า สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ต่างๆ ที่เข้ามาลุกรานในโลกของ Albion ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ คุณรู้จัก Rare Boss ไหมใน Open World เจ้าสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ต่างๆ ที่จะมีวงแหวนใต้เท้าของพวกมันนะครับ ซึ่งมันเนี่ยจะเป็นระดับที่แข็งที่สุดแล้วนะครับ ที่เราสามารถหาเจอได้ตาม Open World ซึ่ง Rare Quarry เนี่ยมันก็จะเหมือน Rare Boss นั่นแหละครับ ต่างตรงที่ว่า Rare Quarry เนี่ยมันจะมีเลือดที่เยอะกว่ามากๆ แล้วก็มีเกราะป้องกันกายภาพและความต้านทานเวทมนต์ที่เยอะมากขึ้น โดยของรางวัลที่ drop ให้เนี่ยหลังจากการจบชีวิตเป้าหมาย Rare Quarry ที่เราตามล่าได้สำเร็จนะครับ มันจะ drop ถุงเงิน silver ไอเทมที่มาจาก Black Market ไอเทมตระกูล shard เช่น rune soul relic และสมบัติอย่าง Luxury Good ลักษณะรอยเท้าของ Rare Quarry เนี่ยจะเป็นรอยเท้าสีขาว มีความพิเศษตรงที่ว่ารอบๆบริเวณของรอยเท้าเนี่ยจะมีเศษเหรียญ silver ตกอยู่นะครับ ซึ่งการเพิ่มเข้ามาของ Rare Quarry เนี่ยก็หมายความว่าต้องมีการเพิ่มเส้นทักษะใหม่ลงในหมวดทักษะ Season Tracker นั่นคือ Rare Quarry Tracking Specialist ซึ่งเมื่อตัวละครของเราเนี่ยเพิ่มเลเวล Specialist ของทักษะสายนี้ ตัวละครของเราก็ได้รับความสามารถเดียวกันนะครับ เหมือนกับเส้นทักษะสายอื่นในหมวด Season Tracker นั่นแหละครับ ก็คือมันจะเพิ่มค่า Tracking Efficiency และ Engage Target เหมือนกันเลย หากว่าคุณเนี่ยที่กำลังรับชมคลิปนี้เป็นผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมนี้ได้ไม่กี่วันนะครับ แล้วอยากเข้าใจพื้นฐานของระบบ Tracking ในเกม Albion ให้มากขึ้นเนี่ย ถ้าดูคลิปนี้จบสามารถย้อนกลับไปดูคลิป Tracking ของผมได้นะครับ กลับมาที่ challenge ของเรากันต่อดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็จัดการ Rare Quarry ไปได้ประมาณ 18 ตัวแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนได้สังเกตหรือเปล่าว่าช่วงต้นคลิป ผมเลือกสลับสับเปลี่ยนอาวุธบ่อยมาก แต่หลังจาก Rare Quarry ตัวที่ 10 ไล่มาจนถึงตอนนี้ ก็จะเห็นว่าผมเลือกใช้งาน Tomb Hammer เพียงอย่างเดียวเลย อาวุธตระกูลค้อนเป็นอาวุธอีกตระกูลที่ผมชอบเล่นมากๆนะครับ ในตอนที่ผมเล่นอยู่ที่เซิร์ฟอเมริกา ก่อนที่จะย้ายมาเล่นเซิร์ฟเอเชีย ตัวละครหลักตัวเก่าของผมมี Specialist ของอาวุธตระกูลค้อนเต็ม 700 เลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะเก็บ fame ให้ Specialist ของอาวุธตระกูลค้อนในตัวละครหลักเซิร์ฟเอเชียตัวนี้เต็ม 700 เหมือนกัน ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันยากอยู่นะครับ ยิ่งเป็นผู้เล่นที่หมดไฟแบบผมและเป็นคนขี้เกียจเก็บ fame อยู่แล้ว ต้องมาเก็บสเปคกับอาวุธที่ฟาร์ม fame ช้ากว่าอาวุธตระกูลอื่นๆ หนำซ้ำยังเป็นผู้เล่นสาย solo play มันก็เพิ่มความยากขึ้นไปอีกระดับ แต่ว่าการที่ผมเลือกหยิบ Tomb Hammer มาเก็บ fame ก่อน มันจะเป็นตัวแปรสำคัญในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าผมไม่นำ Tomb Hammer มาเก็บ fame ใน challenge นี้ ก็อาจไม่มีคลิปถัดไปเกิดขึ้นมา เดี๋ยวตรงนี้ผมจะให้ดูความผิดปกตินะครับ คือตอนแรกอ่ะผมลงหมาป่าแล้วเขาเหมือนจะไม่สู้เนาะ ผมก็เลยวิ่งไปใกล้ๆกล่องเพื่อรอเปิดกล่องนะครับ ตรงนี้จะเกิดความผิดปกติแล้ว เนี่ยเห็นว่าเขา dismount ใส่หน้าผมนะครับ ผมก็เลย stun full combo ไปหนึ่งทีนะครับ ไม่ได้แรงมากนะ เพราะว่ามันไม่ได้โดนเต็มข้อนะครับ เดี๋ยวดูตรงข้างล่างหน้าจอนะครับ เห็นไหมวิ่งมาเต็มเลย <laughs> ผมนี่รีบ turn north เลยนะครับ กดรองเท้า hunter แล้วก็ Slowing Charge พุ่งหนีมานะครับ ดีว่ารองเท้า hunter มาครับ มันก็เลยแบบเอาตัวรอดได้เนาะ ที่มันผิดปกติเพราะว่าเวลาที่มีผู้เล่นที่เป็นศัตรูนะครับ หรือว่าตัวคุณเนี่ยไป dismount ใส่หน้าแบบนั้นอะในระยะใกล้ๆอะผู้เล่นคนนั้นจะติด cooldown นะครับ คือไม่สามารถโจมตีหรือว่าใช้งาน skill ได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะไปเล่น PVP อะไรก็ตามแต่นะครับ ส่วนมากเนี่ยเขาจะทิ้งระยะห่างเพื่อ dismount ก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินมาสู้กัน แต่ไอ้ที่เขา dismount ใส่หน้าผมแบบนั้นเนี่ย คือเขาจะล่อนะครับ bait ผมเนี่ยให้ผมทำ damage ใส่เขาจะได้ติด combat คือในตอนแรกที่ผมส่อง build ของเขาอ่ะมันไม่เหมือน build ganker ตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงที่เขาเนี่ยเลือกขี่ม้า tier 3นี่แหละ แถม build ของเขาอ่ะมันก็ไม่ใช่ build ganker ที่ผมพบเห็นบ่อยในช่วงเวลานี้นะ คือปาร์ตี้ ganker เนี่ยสังเกตได้ง่ายเลยก็คือ พวกเขาอ่ะจะเลือกขี่สัตว์พาหนะที่มี gallop move speed bonus สูงๆนะครับ เช่นหมาป่าไคออน หมาป่า tier 6 Black Panther น้องหมาฮัสกี้ หรือว่าอีกา เพื่อไล่ตามเป้าหมายให้ทันเสมอ หรือวิ่งนำไปนะครับ ลงไปดักรอบริเวณด้านหน้า หรือดักรอที่หน้าประตู คือผมก็คิดไม่ถึงไงว่ามันมีปาร์ตี้ ganker ที่ขี่ม้า tier 3ในปี 2024 ด้วย แต่พวกเขาอาจไม่ใช่ ganker ก็ได้นะครับ พวกเขาอาจจะเป็นเจ้าถิ่นแถวนั้นก็ได้ อาวุธโดยส่วนมากที่ปาร์ตี้ ganker เลือกใช้งานจะเป็นขวาน bear paw กรงเล็บ หรืออาวุธตระกูลกระบองซะมากกว่านะครับ ผู้เล่นใหม่พอเห็นอาวุธประเภทนี้ก็คาดการณ์ไว้ในใจได้เสมอนะครับ มันอาจไม่ได้มาตัวคนเดียวแน่ๆ crossbow มันก็นำมาใช้งานในการ ganker ได้นะครับ เอาไว้ซูมยิงเป้าหมายให้ตกจากสัตว์ขี่ แต่ผมก็ประมาทเองนั่นแหละ เห็นว่าเขาเนี่ยใส่แค่ tier 6เองเนาะ ก็นึกว่ามาฟาร์ม flame แถวนี้ ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่าเขาใส่ผ้าคลุมหัว Fin Crown อยู่นะครับ แค่เห็นว่าสวมใส่ผ้าคลุมหัว Fin Crown เนี่ยก็มีกลิ่นตุๆแล้วนะ ตลอดทั้ง challenge นี้มันก็จะเกิดสถานการณ์แบบนี้บ่อยนะครับ ที่ตัวผมเนี่ยจะต้องโดนผู้เล่นจำนวนมากกว่ารุมไล่ฆ่า ทั้งจาก ganker หรือว่าปาร์ตี้ small scale มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับในเกมนี้ ผู้เล่นสายโซโล่ในเกมนี้จะเหมือนได้เล่นโหมดเกม hardcore มากขึ้นไปอีกระดับ เวลาที่ลงไปเดินเล่นใน Black Zone ยิ่งตัวเราอะใส่เกียร์ที่มีราคาแพงเทียบเท่า 8 หรือว่าแพงมากกว่านี้ ทุกคนเนี่ยก็อยากจะเข้ามาทักทายจับมือคุณนะครับ หลังจากที่ผมไล่สังหาร Rare Quarry ไปได้ถึงตัวที่ 27 แล้ว ตัวที่ 28 ก็ทำให้ผมมี flame ทองมากพอ ที่จะนำไปจ่ายเพื่อเพิ่ม specialist ของ Tomb Hammer ให้เต็ม 100 ซึ่งผู้ชมบางคนในตอนนี้อาจจะสงสัยว่าทำไมสเปคเนี่ยมันเต็ม 100 ไวจังเลยนะ คือผมมีสเปคของ Tomb Hammer อยู่ที่ประมาณ 50 นะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้งานใน challenge นี้ ขณะที่ผมนำมาใช้งานใน challenge นี้ ผมก็กดใช้ Learning Point ทุกครั้งที่สามารถกดได้ มันก็เลยเป็นการกระโดดสเปคเนี่ยได้ไวมากๆ คือการใช้งาน Learning Point เนี่ย ส่วนมากผู้เล่นจะนำมาใช้จ่ายกับทักษะสาย Gathering หรือ Crafting ใน Destiny Board ซะมากกว่านะครับ แต่ผมเนี่ยอยากให้ Tomb Hammer มันเต็ม 100 ไวๆ ก็เลยยอมจ่าย Learning Point ผมอะไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าผมมี Learning Point ตุนเก็บไว้เยอะมากแล้วนะครับในตัวละครนี้ อีกอย่างคือผมยอมเสียเงิน silver บางส่วนที่มีอยู่นะครับ เพื่อได้รับ fame ทองที่มากขึ้น ในแต่ละครั้งที่สังหาร Rare Quarry และทุกครั้งที่ได้กลับไปที่ Portal ผมก็จะเอาสกุลเงิน Favor เนี่ยไปแลกหนังสือ fame Tome of Insight tier 8 กับมาติน่ามากดใช้เพื่อ boost fame เพื่อที่จะทำให้สเปคของ Tomb Hammer เนี่ยเต็ม 100 ได้ไวที่สุด นี่ยังไม่นับรวมกล่อง Conqueror ประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งในทุกๆ ครั้งที่เปิดอ่ะมันก็จะมีโอกาสได้รับ Tome of Insight tier ต่างๆ หรือว่าจะเป็น Tome of Insight นะครับ ที่เราสามารถกดรับได้หลังจากที่สำเร็จความท้าทายต่างๆใน Journal มันมีหลายทางหลายวิธีมากนะครับในปัจจุบันที่เราเนี่ยสามารถ boost Specialist ของอาวุธหรือเสื้อผ้าให้ขึ้นไปถึง 100 ได้ไวๆ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้งาน Pole Hammer แล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าในปัจจุบันอ่ะค้อนอันนี้มันยังถูกเลือกใช้งานบ่อยเหมือนในสมัยก่อนไหม เพราะว่าในสมัยก่อนอ่ะค้อนอันนี้มันถูกนิยมหยิบไปใช้งานในคอนเทนต์ Arena กับ Hellgate บ่อยมากๆ ผมไม่รู้ว่า meta หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของ patch เนี่ยทำให้มันเสื่อมความนิยมลงไปแล้วหรือยังนะครับ แต่ผมอ่ะก็ยังชอบค้อนนี้อยู่ดีนะ แต่เท่าที่ผมสังเกตมานะ ผมแทบจะไม่เห็นใครถือค้อนอันนี้ ยืนอยู่ในตัวเมืองหรือใน portal เลยนะครับ ซึ่งผมอ่ะก็พยายามนะ ที่จะเลือกหยิบแต่อาวุธตระกูลค้อนนำมาใช้งานใน challenge นี้ให้ได้มากเท่าที่สุดนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยากเก็บ fame ลงอาวุธตระกูลค้อนให้มันเยอะๆ สเปคของอาวุธตระกูลค้อนเนี่ยมันจะได้เต็ม 700 สักที แต่ก็นั่นแหละครับ มันช้านะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ให้แข่งกันว่าใครเร็วกว่า ระหว่างเอาอาวุธตระกูลค้อนไปเคลียร์ monster ใน solo dungeon กับอาวุธตระกูลหอกหรือว่าขวานไปเคลียร์ monster ใน solo dungeon ยังไงหอกกับขวานเนี่ยก็สามารถเคลียร์ solo dungeon ได้เร็วกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมเคยผ่านจุดที่มันยากกว่านั้นมาแล้วนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าตัวเองเนี่ยจะพยายามเก็บค้อนให้เต็ม 700 อีกครั้ง ผมก็สามารถทำได้นะ หากว่าผมยังมีไฟในการเล่นอีกครั้งเนี่ย แม้ว่าผมจะต้องเล่นแต่คอนเทนต์โซโล่เรื่องแค่นี้ผมสามารถทำได้ครับ เพราะว่าเกม Albion Online ในสมัยนี้มันเก็บ fame ง่ายกว่าในสมัยก่อนเยอะเลย สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ ถ้าว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมานั่งเล่านั่งโม้ให้ฟังนะ ว่าเกม Albion Online ในสมัยก่อนช่วงปี 2019 ถึง 2020 เนี่ยมันเป็นยังไงในตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้ตัวผมยังหมดไฟอยู่นะครับค้อนที่ถือในมือเนี่ยเปลี่ยนเป็นหอกไปซะแล้ว ผ่านมาครบ 40 ตัวแล้วนะครับ ในการ tracking ไล่ฆ่า Rare Quarry ของผม profit ที่มาจากการ drop ของ Rare Quarry ในแต่ละครั้ง มันช่างน่าสิ้นหวังซะเหลือเกิน แต่ว่าตัวผมอะยังไม่ถึงเส้นชัย ก็ขึ้นขี่หมาป่าตามหารอยเท้ากันต่อไป ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าสิ่งที่ทำให้ challenge นี้ยากขึ้นและต้องใช้เวลามากกว่าที่คิด นั่นก็คือรอยเท้าของ Rare Quarry tier 7และ tier 8 นั้น มันมีจำนวนน้อยมากๆครับในแต่ละ map รอยเท้าของ Rare Quarry tier 7 จะมีโอกาสเจอประมาณ 2 รอยเท้าต่อ 1 map ถ้าโชคดีก็เจอ 2 ถ้าโชคร้ายหน่อยก็เจอเพียงแค่ 1 แต่รอยเท้าของ Rare Quarry tier 8 นั้น เรียกได้ว่ามีโอกาสเจอเพียงแค่ 1 รอยเท้าต่อ 1 map เท่านั้นนะครับ นั่นเท่ากับว่าใน map ที่ผมกำลังมุ่งหน้าไปสแกนหารอยเท้า ถ้าหาก map ไหนที่มีผู้เล่นคนอื่นตรวจสอบรอยเท้า tier 7และ tier 8 ไปแล้ว ผมจะต้องไปสแกนหารอยเท้าใน map ใหม่นะครับ เพราะว่าผู้เล่นคนอื่นแย่งรอยเท้า tier 7และ tier 8 ไปแล้วนั่นเองทำให้ผมเนี่ยต้องวิ่งเปลี่ยน map ไปเรื่อยๆ ในการสแกนหารอยเท้าของ Rare Quarry ที่เป็นเฉพาะ tier 7และก็ tier 8 แต่อุปสรรคใน challenge ครั้งนี้มันก็มาในหลายรูปแบบนะครับ บางครั้งเนี่ยที่ผมโชคร้ายเจ้าตัว Rare Quarry ก็อาจจะ random ไปยืนอยู่ที่บริเวณใกล้กับถนน ซึ่งมันก็เพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวผมมากขึ้น และในบางครั้งที่บังเอิญมากๆเนี่ยก็มี ganker วิ่งมาตามเส้นทางของถนนนะครับ แล้วมาเจอผมเนี่ยที่กำลังตี Rare Quarry อยู่ แบบพอดิบพอดีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าชาติก่อนเนี่ยทำบุญใส่บาตรร่วมขันมาด้วยกันหรือเปล่า วิ่งมาเจอผมที่ map เดียวกัน ในถนนเส้นเดียวกัน แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะ อีกกรณีหนึ่งอ่ะก็คือเจ้าตัว Rare Quarry เนี่ยมันไปยืนอยู่หน้าประตูครับ แล้วบังเอิญมีคนโซนประตูจากอีกฝั่งเข้ามา สิ่งแรกที่ผู้เล่นคนนั้นเขาเห็นเนี่ยก็คือตัวผมนะครับที่สวมใส่เกียร์เทียบเท่า tier 8กำลังยืนตี Rare Quarry อยู่เพียงแค่ตัวคนเดียว เขาคนนั้นเนี่ยพอเห็นผมแบบนั้นเนี่ยก็รีบ dismount ครับลงจากม้า วิ่งจะมาจับมือผมทันทีเลย และยังมีเหตุการณ์อีกหลาย ๆ อย่างที่ผมได้ถ่ายเก็บไว้ตลอดทั้ง challenge นี้ แต่ผมก็จะเลือกนำมาให้ดูแค่บางเหตุการณ์นะครับ ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยสามารถรับชมได้ใน part ที่ 2 ครับ ใช่ครับ part นี้จบลงเพียงเท่านี้กับ challenge Tracking ตามล่า Rare Quarry 100 ตัว